สวัสดีครับพายเมชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างานอุดมสุขเหมือนเช่นเคยนะครับผม มาอัปเดตหน้างานนะครับผมนะครับผม ผลงานวันนี้นะครับเนี่ย หลังจากเมื่อวานผมอยู่กลุ่มนี้นะครับ ก็ บิดมานี่ครับ มาได้สองต้นนี่ผมไม่รู้ว่ามีสองต้นนี่นะครับถ้างั้นผมเอาสองต้นนี้ก่อน อันนี้มันได้ตัดเข็มนะครับจากคลิปที่แล้วมันจะโผล่ประมาณนี้นะครับผม มาเสียเวลาตัดเสาเข็มนี่ เอฟ หก นะครับอันนี้ มาเสียเวลาตัดเสาเข็มแล้วบิดมาเนี่ยครับ หน้างานก็ไม่บอกว่ามีสองต้นนี่นะครับ ถ้าไม่ถ้ามีสองลูกผมรู้ว่ามีสองต้นนี่ผมจะเอาต้นนี้ก่อนครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเข็มโผล่แบบนี้นะครับเราก็ไม่เป็นไรนะครับขยับหนีได้นะครับเพราะว่ากดท้ายกดนะครับ ไม่ได้คล่อมนะครับผม นี่ทำให้เสียเวลาเลยครับวันนี้ก็ได้แค่ เจ็ดต้นนะครับ อย่างอย่างที่คลิปที่แล้วได้บอกไว้นะครับนี่ เดินมามาเอาเนี่ย ต้องทุบกำแพงหนีนะครับไม่งั้นมันยกตัวไม่ผ่าน ไม่ผ่านในตรงนี้นะครับ นี่ก็ผ่านแล้วครับเนี่ยผลงานได้แล้ว ไม่ลงจริงๆครับได้ประมาณนี้ นี่ก็ เอฟ สี่ ครับเนี่ย เหลือนี่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เซอร์เวย์กลับบ้านไปก่อนนะครับก็เลยไม่ได้ เสร็จนี่แล้วก็เหลืออีก เอฟ สอง อีกประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวรอหาหาตำแหน่งก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม หน้างาน วันนี้ก็ มีมีน้ำมันมาส่งครับสองถัง แมคโครก็ปูแผ่น ปูแผ่นไว้ให้รถ รถเทรลเลอร์มาส่งเสาเข็มนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าต้นได้นะครับ เสาเข็มหน้างานกองเบอเริ่มนั้น ปักดินไปหมดแล้วนะครับนี่เหลืออยู่เท่านี้นะครับ เหลือสองต้นครึ่งครับ หน้างาน โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมให้ เกินพันคนนะครับเพราะว่า YouTube จะได้พิจารณานะครับ ยังไงก็สายอาชีพครับผม ขอแรงติดตามสนับสนุนด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับผม โอเคครับยังไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ